สวัสดีครับ กลับมาพบกับบักนกบริการอีกแล้วนะครับ วันนี้มีของเล่นใหม่มา ให้เพื่อนๆพี่น้องดูครับ นี่ครับ ไปเจออยู่ใต้ต้นชมพู่หลังบ้านนะครับ ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะ แต่ไปดูข้อมูลใน YouTube นะครับ คิดว่ามันใช่นะ เขาเรียกหนอนแมลงวันลายนะครับ ไหนนี่เป็นตัวอย่างนี้ครับ เขาเลี้ยงไว้เพื่อกำจัดเศษอาหารภายในบ้านนะครับ แล้วก็ได้ปุ๋ยจากตัวหนอนแมลงวันลาย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตัวอ่อนมันเนี่ย สามารถเอาไปขายเป็นอาหารสัตว์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารไก่ชน ก็รอดูติดตามนะครับ ว่ามันจะใช่หรือเปล่า อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนกบริการนะครับ แล้วก็เพจด้วยเด้อ โอเค แล้วรอติดตามว่ามันจะใช่หรือมันจะจบ โอเค ไปละสวัสดีครับ